อ่านี้มา Update อีกวันหนึ่ง อันนี้หลุดออกจากเปลือกเมล็ดแล้วครับ ใบเลี้ยงกลางออกแล้ว อันนี้วันนี้ได้สั่งเพิ่มไปอีกยี่สิบเมล็ดครับ แต่ของอีก อีกฟาร์มหนึ่ง เดี๋ยวถ้าได้มาแล้วแล้วก็มาทำคลิปปลูกให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งโอเค อันนี้ยังอัตราการงอก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ สิบ งอกหนึ่ง ให้ดูใกล้ๆ เขาชอบดินโป่ง ดินที่มีการระบายน้ำดีกว่าแคคตัสครับ จะชอบโล่งๆโปร่งๆเลย เมื่อกี้เพิ่งรดน้ำเพิ่มเพราะว่าดินญี่ปุ่นเริ่มมีลักษณะแห้ง เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวปิดไฟแป๊บหนึ่ง ทำให้ดูว่าลักษณะดินญี่ปุ่นเวลาเขาแห้ง เขาจะฟ้องว่าดินความชื้นในดินเริ่มมีน้อย สีจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ สีจะเหมือน เหมือนดินแห้งๆอ่อนๆ แต่ว่าอันเนี้ยคือได้น้ำแล้ว สีก็จะสีเข้ม อันนี้เป็นการที่ส่วนมากที่เขาใช้ดินญี่ปุ่นกบหน้ากัน เพราะว่าจะเป็นตัวแจ้งว่าดินเรามีความแห้งหรือยังง่ายๆครับ พวกนี้เวลาดินแห้ง ดินญี่ปุ่นแห้งถึงค่อยรดน้ำ เราจะไม่รดน้ำบ่อย เพราะว่าเขาจะตายเขาเป็นไม้อวบน้ำ เป็นไม้โขด โอเคครับ